เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณอ้นนะครับ เรื่องที่คุณอ้นเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาเอง แล้วก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณหกปีก่อน ในสมัยที่ตัวเขาเองเริ่มทำงานอาสากู้ภัยใหม่ๆเลย ขออนุญาตแนะนำตัวคุณอ้นก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้เกียรติเจ้าของเรื่องเนาะก่อนเข้าตัวเรื่องนิดนึง คุณอ้นครับเขาอายุประมาณสามสิบปลายๆนะปัจจุบันนะย่างเข้าสี่สิบแล้ว งานเดียวที่เขาเคยทำมาตลอดชีวิตนั่นก็คืองานอาสากู้ภัยนั่นแหละ ทำมาตั้งแต่อายุประมาณสามสิบต้นๆ อายุงานตั้งแต่ตอนเริ่มทำจนถึงปัจจุบันก็หกปีกว่าเข้าไปแล้วครับ ซึ่งในเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่มันเกิดขึ้นมันต้องย้อนกลับไปตอนที่เขาทำงานใหม่ๆเมื่อหกปีก่อน เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นเขาเรียนจบมาได้สามปีนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีงานอะไรทำ เรียกได้ว่าเป็นพวกที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นหรือว่ามีความทะเยอทะยานเหมือนคนอื่นๆเขา ไม่เหมือนในเพื่อนวัยเดียวกัน คุณอ้นเขาเลือกที่จะนอนเล่นพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันด้วย เขาบอกผมแบบนั้นนะ ผมไม่ได้ใส่ความนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งฐานะครอบครัวคุณอ้นเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ค่อนข้างจะมีฐานะเลยด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าอยู่ในระดับชนชั้นกลางจนค่อนไปทางสูงเลยล่ะ เพราะว่าพ่อแม่คุณอ้นเขารับราชการครับ คุณพ่อเป็นผอ.โรงเรียน ส่วนคุณแม่ก็เป็นคุณครูในโรงเรียน แต่ว่าอยู่คนละโรงเรียนกันนะครับ บ้านคุณอ้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมีฐานะมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว เป็นเจ้าของสวนทุเรียนเก่าที่จังหวัดจันทบุรีด้วย ซึ่งในตอนที่เรียนจบพ่อกับแม่เขาก็คะยั้นคะยอนะครับว่าเรียนต่อไหม จะมาเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนหรือเปล่า หรือว่าจะมาเป็นเลขาของพ่อก็ได้ แต่คุณอ้นเขาบอกผมว่างานพวกนี้ไม่ใช่ทางของเขาเลยครับ ทั้งด้วยนิสัยของเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะชิล แล้วก็ไม่ชอบทำงานที่มันมีขั้นมีตอนมีตำแหน่งเท่าไหร่ ตัวเขาก็เลยปฏิเสธทั้งพ่อแล้วก็แม่ไป ซึ่งพอเวลาอันไร้ค่าของคุณอ้นผ่านไปเรื่อยๆ ตัวเขาเองก็ดันคิดถึงเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทสมัยเรียนนะครับ เขาโทรไปหาเพื่อนตั้งใจจะไปคุยเล่นกับเพื่อนเนี่ยแหละ ซึ่งเพื่อนของคุณอ้นคนนี้เขาชื่อว่าคุณจอย ชื่อจอยแต่ความจริงแล้วเป็นผู้ชายนะ ซึ่งในระหว่างที่คุณอ้นกับคุณจอยเขากำลังคุยเล่นกันอยู่ จู่ๆคุณจอยเขาก็บอกว่าแค่นี้ก่อนนะ มีเหตุมีเหตุ พูดเหมือนกับว่าเขามีเหตุด่วนสำคัญจนทำให้ตัวเขาเองต้องวางสายเดี๋ยวนั้นเลย แล้วคุณอ้นเองก็มารู้ทีหลังนะครับ ว่าที่เป็นแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าคุณจอยเขาทำงานเป็นอาสากู้ภัย รู้แบบนั้นตัวเขาก็เลยนึกขึ้นมาได้ ว่าตอนสมัยเรียนด้วยกันเนี่ยเขาชอบเห็นว่าคุณจอยตอนเลิกเรียนอ่ะนะ คุณจอยชอบไปคลุกอยู่กับพี่ๆที่เป็นอาสากู้ภัยที่ประจำอยู่เขตหลังโรงเรียนบ่อยๆ ซึ่งหลังจากวันนั้นครับ คุณอ้นเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานึกยังไง อาจจะด้วยเพราะว่าความที่เขาเบื่อกับการที่ไม่มีอะไรทำด้วยละมั้ง เขาจึงตัดสินใจโทรหาคุณจอยอีกครั้งแล้วก็บอกกับเพื่อนไปว่าตัวเขาเองอยากจะเป็นอาสากู้ภัยด้วย ในตอนนั้นเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเลยนะครับ เขาคิดแค่ว่าแค่ได้ออกไปเจอเพื่อนตอนกลางคืนแค่นั้นก็น่าจะสนุกดี โดยหลังจากนั้นไม่นานครับคุณอ้นเองก็มุ่งหน้าไปที่ประจำการของคุณจอย มันเป็นศูนย์บัญชาการเลยนะที่มีเอาไว้สำหรับ standby รอรับเหตุคล้ายกับศูนย์ของพวกพี่ๆดับเพลิงยังไงอย่างนั้นเลย ในตอนที่ไปถึงศูนย์คุณอ้นก็ทักทายเพื่อนนะครับแล้วก็มองเห็นเพื่อนในชุดกู้ภัย ในแว็บนั้นแหละเขารู้สึกว่าเออมันเท่เหลือเกินในชุดนี้ ซึ่งหลังจากทักทายกันเรียบร้อยคุณจอยก็พาคุณอ้นไปหาหัวหน้านะครับแล้วก็ทำเรื่องเข้าสมัครเป็นอาสากู้ภัย ชื่อมันก็บอกอยู่นะคุณผู้ฟังว่าเป็นอาสา ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องถามเงินเดือนเลยครับ แต่จะบอกว่าไม่ได้อะไรจากการทำงานเลยตรงนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ ดีเทลเรื่องรายได้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับตรงจุดนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณอ้นเขา โดยหลังจากที่คุณอ้นสมัครงานแล้วก็ได้เริ่มทำงานที่กู้ภัย ตัวเขาเองก็ได้ไปออกเหตุกับพี่ๆกู้ภัยคนอื่นๆอยู่บ่อยๆบางทีก็ไปทีมเดียวกับคุณจอยบ้างหรือไม่ก็ไปกับทีมพี่คนอื่นบ้างแล้วแต่ว่าวันไหนเดือนไหนสัปดาห์ไหนเวรใครอะไรทำนองนั้นครับ จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยไปเข้าประมาณเดือนที่หกตั้งแต่วันที่คุณอ้นเริ่มทำงานที่นี่ เขาจำได้ดีครับว่าวันนั้นมันเป็นวันหยุดช่วงสิ้นปีพอดีพี่ๆในงานบางคนก็เริ่มกลับบ้านนะบางคนที่ไม่มีครอบครัวก็จะไม่ได้ไปไหน ประจำรวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์เนี่ยแหละสังสรรค์ร่วมกันแบบนี้ทุกปี และถึงแม้คุณอ้นเองเขาจะมีครอบครัวนะครับแต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยได้ฉลองกับครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราวสักทีปีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะขลุกตัวอยู่ที่ศูนย์นั่นแหละนั่งสังสรรค์อยู่กับพวกพี่ๆแล้วก็รอ standby รับเหตุในเย็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาด้วย ในเย็นวันนั้นครับคุณอ้นเขาออกจากศูนย์ไปหอบหิ้วเครื่องดื่มแล้วก็กับแกล้มเพื่อกลับมากินที่ศูนย์กะว่าจะโต้รุ่งทั้งคืนกันไปเลย แต่พอกลับมาถึงศูนย์คุณอ้นเขาก็เห็นว่าคุณจอยกำลังนั่งล้อมวงอยู่ด้วย ในตอนนั้นตัวเขาเองก็แปลกใจนะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมันมีคุณจอยคนเดียวครับที่มีครอบครัวแล้วก็แต่งงานแล้วและตอนนั้นคุณจอยเองก็เพิ่งจะมีลูกเล็กได้คนหนึ่งด้วย คุณอ้นเขาเห็นแบบนั้นเขาก็สงสัยว่าไอ้วันสำคัญแบบนี้ทำไมคุณจอยเขาไม่ไปฉลองกับครอบครัวที่บ้านวะ พอเห็นเพื่อนมาแบบนั้นครับคุณอ้นก็เลยถามเพื่อนไปตรงๆว่ามึงมาแบบนี้เมียมึงไม่ว่าเหรอออกมาฉลองที่ศูนย์แบบนี้ ซึ่งคุณจอยเองที่ได้ยินคำถามของคุณอ้นแบบนั้นเขาก็หันหน้ามามองคุณอ้นนิ่งๆหันมาแบบไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่พร้อมกับตอบกลับมาสั้นๆว่าไม่รู้ ในตอนนั้นคุณอ้นเขารู้ได้ทันทีเลยครับไอ้การที่เพื่อนเขาตอบมาแบบนั้นเนี่ยมันแสดงออกได้ว่าเพื่อนเขาทะเลาะกับเมียมาแน่นอน พอรู้ปุ๊บเขาก็เลยไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดให้มันเสียบรรยากาศเปล่าๆหลังจากนั้นเขาก็เลยนั่งสังสรรค์กับเพื่อนต่อ ในวงสังสรรค์ตอนนั้นเนี่ยคุณจอยไม่ดื่มอะไรเลยนะนั่งนิ่งๆเหมือนนั่งฟังคนอื่นคุยกัน เขานั่งไปแล้วก็บ่นอุบอิบอยู่คนเดียวพูดประมาณว่าแม่งกูไม่อยากไปเลย แล้วก็ดูมีท่าทีแปลกๆครับลุกลี้ลุกลนเหมือนกับว่าเขาทะเลาะกับเมียมาแล้วเมียไล่ออกจากบ้านอะไรทำนองนั้น หลังจากนั้นครับพอคุณอ้นเขานั่งดื่มกินกับเพื่อนๆไปได้พักหนึ่งเวลาในตอนนั้นน่าจะเกือบๆเที่ยงคืนได้แล้วจู่ๆมันก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาที่ศูนย์มีพี่คนหนึ่งรีบลุกไปรับนะครับแล้วก็รับแจ้งเหตุด้วย ก่อนที่พี่เขาจะวิ่งมาบอกในวงว่าทุกคนเตรียมตัวเลยได้รับแจ้งเหตุมาเหตุครั้งนี้เป็นเหตุรถชนกันแล้วก็อยู่ไม่ไกลศูนย์หลักของคุณอ้นด้วย โดยหลังจากที่พี่เขาพูดจบเขาก็บอกว่าเคสนี้น่าจะเป็นเคสสีดำไปแล้วคนหนึ่ง ไอ้คำว่าเคสสีดำเนี่ยคุณผู้ฟังมันแปลว่ามีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วอย่างน้อยคนหนึ่ง ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นครับคุณอ้นเขาก็รีบเด้งตัวลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ ก่อนจะคว้ากระเป๋ากู้ชีพและอุปกรณ์อื่นๆขึ้นรถเหมือนทุกครั้ง เขาขึ้นรถประจำตัวไปพร้อมกับพี่ในทีมอีกสามคน แต่ตอนที่ขึ้นรถมาเขาไม่เห็นคุณจอยขึ้นมาด้วยนะ แต่ด้วยเวลาในตอนนั้นมันฉุกละหุกแล้วก็คับขันมากๆเวลานั้นเขาก็เลยไม่ได้มีเวลาให้เขาได้คิดอะไรมากพอพี่เขาถามว่าพร้อมยังคุณอ้นก็ตอบกลับไปว่าพร้อมแล้ว เท่านั้นแหละครับรถประจำการของคุณอ้นก็ออกจากศูนย์ทันที แล้วก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีก็มาถึงจุดเกิดเหตุ ตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุคุณอ้นเองก็ลงมาจากรถนะครับแล้วก็เห็นคร่าวๆแล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุรถชนจริงๆแต่ไม่รู้ทำไมเขารู้สึกทำไมมันคุ้นจังว่าไอ้รถคันนี้เหมือนกับเคยเห็นที่ไหน และตัวเขาเองก็ไม่เคยชอบความรู้สึกคุ้นเคยอะไรแบบนี้เลย มันเป็นสิ่งเดียวในงานเลยครับที่เขารู้สึกไม่ดี เวลาไปเจอจุดเกิดเหตุแล้วทำไมรู้สึกแบบทำไมมันคลับคล้ายคลับคลาอะไรแบบนี้ มันกลัวจะเป็นคนรู้จักหรือไม่ก็เป็นญาติพี่น้องตัวเองแบบนั้นนั่นแหละ มันเป็นความรู้สึกที่จำเป็นจะต้องลุ้นครับว่าเมื่อไหร่หรือว่าครั้งไหนจะเป็นการออกเหตุที่มันไปเก็บร่างหรือว่าไปช่วยกู้ร่างคนที่เรารู้จัก ซึ่งพอพี่ในทีมเขาเปิดประตูหลังรถ ตัวเขาเองก็รีบหิ้วกระเป๋าฉุกเฉินวิ่งลงตามไป ตัวเขาพยายามมองหาผู้บาดเจ็บนะครับโดยสภาพโดยรอบตอนนั้นมันก็ไม่มีชิ้นดีเลยคุณผู้ฟัง เหมือนกับว่ามันเป็นอุบัติเหตุการประสานงาของรถสองคันที่มันแรงมากๆรถกระบะสองคันชนกันยับเยินแล้วก็มีเศษอุปกรณ์ของตัวรถแตกกระจัดกระจายเป็นวงกว้าง ไม่นานนักคุณอ้นเองก็มองเห็นผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนอนจมกองเลือดของตัวเองอยู่ เธอยกมือโบกไปมาเหมือนกับว่ากำลังขอความช่วยเหลือ และคุณอ้นเนี่ยแหละครับเป็นคนแรกที่รีบวิ่งเข้าไปช่วยพอไปถึงเขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้มีแผลเลือดออกจำนวนมากที่หน้าท้อง ใบหน้าของเธอถลอกเป็นแนวยาว วินาทีนั้นเขาทำอะไรไม่ได้มากนะครับรีบปฐมพยาบาลแล้วก็รีบพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน ผมลืมบอกไปรถคุณอ้นเนี่ยเป็นรถกู้ภัยนะแต่ว่ามาพร้อมกับรถกู้ชีพ มีสองอย่างนะครับคุณผู้ฟังไม่ใช่รถกู้ภัยที่สามารถรับคนป่วยไปโรงพยาบาลได้นะ ต้องดูก่อนว่าหนักหนาแค่ไหน ถ้าหนักมากๆเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้รถกู้ชีพครับ โดยที่ไม่นานหลังจากนั้นพอผู้บาดเจ็บคนนี้ขึ้นรถไปพี่ในทีมคนหนึ่งก็เดินนิ่งๆมาหาคุณอ้น พี่เขาเดินมาด้วยสีหน้าที่ซีดเผือดเหมือนกับคนเห็นผี มือแกสั่นแล้วก็พูดกับคุณอ้น พี่เขาบอกว่าอ้นมาดูนี่หน่อย พี่ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ตอนนั้นคุณอ้นเขายอมรับนะครับว่าทันทีที่ได้ยินแบบนั้นใจเขาก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลย มันเป็นประโยคที่เขากลัวมากๆบวกกับความคุ้นเคยของรถกระบะคันนั้นอีก มันยิ่งทำให้ตัวเขาเองไม่มีแรงเดินเลย จนกระทั่งเขาเดินตามพี่ไประยะเกือบร้อยเมตรได้ ตัวเขาก็เห็นว่ามันมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งนอนหลบอยู่กลางถนน ลักษณะของร่างที่ว่านี้ก็คือน่าจะเสียชีวิตไปแล้วครับเพราะว่าแขนขาบิดเบี้ยวผิดรูปไปหมด ที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือ ศีรษะของร่างร่างนี้หายไปจากลำตัวหายไปตรงไหนก็ไม่รู้เพราะว่าบริเวณนั้นโดยรอบไม่มีศีรษะของร่างร่างนี้นะครับ แต่ถึงแม้คุณอ้นจะเห็นภาพน่ากลัวแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ตัวเขาเองก็ยากที่จะทำใจได้ ซึ่งพอคุณอ้นเดินเข้าไปใกล้ๆ ตัวเขาก็นั่งยองๆแล้วก็เอามือไปจับที่ต้นคอ ก่อนที่เขาจะจำรอยสักรูปนกที่ต้นคอของร่างที่ว่านี้ได้ พอเห็นปุ๊บเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าร่างที่ไม่มีหัวตรงหน้า นั่นก็คือร่างของคุณจอย พอรู้แบบนั้นครับคุณอ้นเขาทรุดลงไปนั่งกับพื้นจนพี่ในทีมต้องรีบเข้ามาพยุงตัวออกไปนั่งพัก คุณอ้นเขาเกิดความสับสนในหัวเต็มไปหมด เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเขากับคุณจอยยังนั่งดื่มกันอยู่ที่ศูนย์อยู่เลย แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ร่างของคุณจอยมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งในตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีเวลาให้คิดอะไรเยอะหรอกครับ คุณอ้นเขาทำอะไรไม่ถูกเลยแขนขาชาไปหมด เหมือนกับคนไม่ได้สติอะครับเพราะว่าร่างตรงหน้าเป็นเพื่อนสนิทของเขา หัวหน้าที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นไม่เป็นไร ถ้าสมมุติว่าคุณอ้นไม่พร้อมที่จะทำงานในวันนี้ หัวหน้าเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นอ้นกลับไปที่ศูนย์ก่อนแล้วกันหัวหน้าเขาสั่งให้พี่ในทีมคนหนึ่งครับพาคุณอ้นกลับไปที่ศูนย์ โดยร่างของคุณจอยแล้วก็รายละเอียดการทำงานหน้างานตรงนั้นทุกอย่างหัวหน้าเขาจะเป็นคนรับหยุดให้ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ครับไอตอนที่นั่งรถกลับศูนย์กับพี่อีกคนนึงเนี่ยทั้งสองคนเขาก็ไม่พูดอะไรกันเลยนะต่างคนต่างช็อกทั้งคู่ นั่งนิ่งเหมือนสติหลุดกันทั้งสองคนเลย ซึ่งนอกจากความเศร้าโศกเสียใจจากการสูญเสียแล้วมันก็ยังมีความสับสนเกิดขึ้นด้วยอย่างที่บอกไปคุณผู้ฟังไอตอนที่ก่อนหน้าจะออกมาทำงานเนี่ยคุณจอยยังนั่งดื่มด้วยกันอยู่เลยทุกคนที่ยังนั่งล้อมวงดื่มก็เห็นเหมือนกันนะ ไม่ใช่เพียงแค่คุณอ้นเห็นคนเดียว และเพราะแบบนี้นั่นแหละพวกหัวหน้าที่กำลังอยู่หน้างานเขาก็เลยบอกกับคุณอ้นว่าการที่คุณจอยมานั่งดื่มด้วยแบบนั้น มันเป็นเพราะว่าคุณจอยตั้งใจจะบอกลา ก็ถึงว่าแหละครับมานั่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าคุณจอยไม่ยอมกินอะไรเลยเหมือนกับนั่งบ่นอุบอิบอยู่คนเดียวอย่างที่ผมบอกให้ฟังก่อนหน้านี้นั่นแหละ หลังจากนั้นครับพอคุณอ้นเขากลับมาถึงศูนย์พอรถจอดเทียบท่าเข้าที่จอดรถในศูนย์ตัวเขาก็มองไปนอกหน้าต่างแล้วก็เห็นว่าไอ้ตรงซุ้มที่นั่งดื่มกินกันก่อนหน้านี้คุณจอยยังนั่งหันหลังอยู่นิ่งๆตรงนั้นอยู่เลยนั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียวด้วย คือคุณอ้นเขามองเห็นข้างหลังก็รู้แล้วครับว่าเป็นเพื่อนตัวเองแน่ๆซึ่งคุณอ้นกับพี่อีกทีมนึงที่กลับมาถึงศูนย์ก็เห็นภาพเดียวกันแบบนั้นนะทั้งสองคนต่างหน้ามองกันอย่างเงียบๆเอาเป็นว่าเป็นอันรู้กันก่อนที่คุณอ้นเขาจะเดินลงจากรถไปครับ และคุณอ้นเนี่ยแหละครับเขาเป็นคนที่ทำใจดีสู้เสือเขาเดินตรงเข้าไปที่ซุ้มเป็นคนแรกแล้วก็เห็นคุณจอยกำลังนั่งนิ่งๆไม่ไหวติง ก่อนที่คุณจอยเขาจะเงยหน้าขึ้นมามองคุณอ้นแล้วก็พูดออกมาเบาๆเหมือนคนเสียงแหบ คุณจอยเขาบอกว่าออกไปเป็นไง มีคนตายหรือเปล่าวะ ไอ้จังหวะที่เขาพูดแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองคุณอ้นเนี่ยแหละ มันก็ทำให้คุณอ้นตกใจจนร้องเสียงหลง เพราะว่าไอ้ภาพของคุณจอยที่เงยหน้าขึ้นมามองคุณอ้น ภาพนั้นใบหน้าของคุณจอยเละเทะไปหมดมีโลหิตอาบเต็มทั่วหน้าไปหมดเหมือนคนเพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุมา ก่อนที่ตรงต้นคอของคุณจอยจะค่อยๆมีเลือดไหลซึมและไม่นานหลังจากนั้นหัวของคุณจอยก็หักฟุบไปที่ด้านหลัง เท่านั้นแหละครับคุณอ้นเขาร้องเสียงดังตกใจโวยวายไปหมด ก่อนที่จะทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้น จนพี่ในทีมคนนั้นรีบวิ่งเข้ามาหาแล้วก็มาประคองคุณอ้นให้เข้าไปด้านในศูนย์ เขายอมรับเลยนะครับว่าตอนนั้นเขากลัวมากแล้วก็กลัวจนเสียสติไปครึ่งชั่วโมงเลยเหมือนกับเป็นคนขวัญหายอ่ะคุณผู้ฟังพูดไม่รู้เรื่องเลยนั่งหลอนตัวสั่นอยู่แบบนั้น ซึ่งคุณอ้นเองเขาก็จำได้ดีนะว่าตอนที่เขานั่งหลอนอยู่ในศูนย์ตัวเขาก็เห็นคุณจอยค่อยๆเดินออกมาจากซุ้มที่นั่งดื่มเหล้ากัน แล้วก็เดินออกไปทางหน้าศูนย์ก่อนจะหายวับไปตรงถนนใหญ่ ไม่นานนักหลังจากเวลาผ่านไปพวกพี่ๆที่หน้างานเขาก็กลับมาที่ศูนย์ใช่ไหมครับแต่ก็อีกไม่นานอีกแป๊บเดียวโทรศัพท์ก็โทรเข้ามาแจ้งเหตุอีกตอนนั้นมันเป็นเวลาตีห้าเกือบเช้าแล้วครับซึ่งไอเหตุที่โทรมาก็เป็นอุบัติเหตุรถชนเหมือนเช่นเคย แต่ว่าครั้งนี้น่าจะดูหนักกว่าครั้งก่อนอีกเพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์ตกคลองนะครับแล้วก็มีเคสสีดำอีกแล้ว ที่กู้ภัยอีกทีมหนึ่งก็เลยจำเป็นจะต้องออกจากที่เกิดเหตุทันทีอีก ทิ้งคุณอ้นให้สภาพไม่สู้ดีอยู่ที่ศูนย์เพียงคนเดียว โดยที่หัวหน้าก็บอกนะว่าถ้าวันนี้อ้นไม่ไหวอ้นจะกลับบ้านก่อนก็ได้ ไม่ต้องเข้าเวรแล้วเดี๋ยวพวกพี่เขาจัดการกันเอง ในตอนนั้นตัวเขาเองรู้สึกวังเวงมากครับใจก็กลัวที่เจอเรื่องแปลกๆอีกใจหนึ่งก็สงสารเพื่อนแล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงกับเรื่องเพื่อนดีเหมือนกับว่ายังนั่งเอ๋ออยู่อะคุณผู้ฟังสติยังไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะออกไปที่ร้านสะดวกซื้อหน้าศูนย์หน่อย จะไปหาอะไรกินให้รู้สึกดีขึ้นและถ้าออกเวรเมื่อไหร่ตัวเขาเองก็จะไปเคลียร์เรื่องของคุณจอย ซึ่งในขณะที่คุณอ้นเขาเดินออกไปนอกศูนย์นะครับ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงรถกระบะบิดมาอย่างเร็วเลย เรียกบิดได้ไหม ต้องเรียกเหยียบสิ คือมันเป็นเสียงของยางกับเครื่องยนต์ที่มันวิ่งมาด้วยความเร็วสูงบนถนน มันเป็นเสียงเครื่องยนต์ดังๆ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงล้อยางที่ลากไปกับถนนดังมาก แล้วก็จบลงด้วยเสียงโครมใหญ่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวนะ คุณอ้นได้ยินเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ไอตอนที่ได้ยินเนี่ยเขารู้สึกตกใจมากๆ เขาคิดว่าไอสิ่งที่ได้ยินมันน่าจะเป็นเหตุฉุกเฉินอีกแน่นอน ในตอนนั้นเขาเตรียมตัวออกไปที่เกิดเหตุแล้วนะครับ เพราะว่าจากเสียงที่ได้ยินมันรู้ได้ในทันทีว่าเหตุต้องเกิดไม่ไกล แต่พอเขาเดินออกมาที่หน้าถนนเขาก็ตกใจเลย เพราะว่าที่หน้าถนนมันมีแต่ความว่างเปล่า นิ่งแบบเงียบสงบไม่มีรถผ่านไปมาแม้แต่คันเดียว แล้วทันใดนั้นเองในจังหวะที่ตัวเขาเองกำลังจะหมุนตัวกลับเข้าศูนย์ หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่แถวพุ่มไม้แถวๆนั้น คุณอ้นเขาหันไปมองสิ่งที่เคลื่อนไหวตรงหน้าด้วยสัญชาตญาณ แล้วก็ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นก็คือร่างของคุณจอย เขาจำได้ดีครับว่าเป็นคุณจอยแน่ๆ แต่เป็นคุณจอยในลักษณะที่เขาไม่มีหัว และเขาก็อยู่ในชุดวันเกิดเหตุด้วย คุณอ้นเห็นเพื่อนตัวเองคลานไปมาอยู่ที่พื้นอย่างช้าๆ พร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างคลำทางด้านหน้าไปด้วย เหมือนกับว่าเขากำลังหาอะไรบางอย่าง แล้วก็ตามมาด้วยเสียงร้องไห้โฮใหญ่ ไอเสียงที่ว่านี้เนี่ยแหละครับ คุณอ้นเขาคุ้นเคยสุดๆ เขาจำได้ดีว่าเป็นเสียงคุณจอย โดยไม่นานหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาที ภาพที่เห็นมันก็ค่อยๆจางหายไปกับอากาศ ในตอนนั้นคุณอ้นเองเขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอีกครั้ง แล้วก็ปล่อยโฮออกมาแบบสุดกลั้น ด้วยความรู้สึกทั้งหมดที่มันตีกันอยู่ด้านในหัว เขาทั้งสงสาร ทั้งเศร้า ทั้งเสียใจ ทั้งหวาดกลัวด้วย คือมันเหมือนกับว่าคุณจอยเขาเพิ่งจะรู้ตัวครับว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ตัวเขาเองก็เลยกลับมาที่ศูนย์ แล้วก็ปรากฏตัวเป็นภาพสุดท้ายให้คุณอ้นได้เห็น ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้น พี่อีกทีมหนึ่งที่เขาจัดการเรื่องอุบัติเหตุของคุณจอยก็โทรกลับมาหาคุณอ้น แล้วก็บอกกับคุณอ้นที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่ศูนย์ ว่าตอนนี้เจอหัวของคุณจอยแล้ว ซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ พอคุณอ้นเขาออกเวรเขาก็ตรงไปที่โรงพยาบาลทันที ก่อนที่จะไปช่วยงานศพของเพื่อนทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทำบุญให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อขอบคุณในมิตรภาพที่มีให้กันตลอดมา ตรงจุดนี้หมายเหตุนิดนึงนะฮะคุณผู้ฟัง คือไอตอนเกิดเหตุของคุณจอยเนี่ยมันเกิดเหตุกลางคืนใช่ไหม และเป็นกลางคืนที่มันแบบไม่มีไฟเลยอะไอถนนเส้นนั้น แล้วเหตุที่เกิดมันแรงมากๆครับ แต่ก็ไม่รู้แรงอีท่าไหน คือร่างของคุณจอยกับศีรษะกระเด็นไปคนละทาง ในส่วนศีรษะเนี่ยมันไปตกลงที่แอ่งน้ำครับ และตอนนั้นมันมืดมาก แอ่งน้ำก็มองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่ผักตบชวา มีแต่อะไรก็ไม่รู้ พี่กู้ภัยเขาก็เลยหาศีรษะไม่เจอ ท้ายที่สุดพอมันเริ่มเช้าใช่ไหม พอแสงอาทิตย์เริ่มส่องทีนี้ก็เริ่มเห็นชัดละ พอเห็นชัดพี่กู้ภัยเขาบอกว่าตอนที่เจอศีรษะเนี่ยคือศีรษะของคุณจอยลอยขึ้นมาให้เห็นเป็นหน้าและสายตาของเขาก็ยังเบิกกว้างอยู่พร้อมกับปากที่กำลังอ้าอยู่เหมือนกับว่าไอ้วินาทีสุดท้ายที่เขาจากไปเนี่ยเขาตกใจสุดขีด ก่อนที่ร่างกายของเขาจะหยุดการทำงานลงเพราะว่าศีรษะหลุดออกจากร่างกาย เรื่องราวนี้ของคุณอ้นครับคุณผู้ฟัง จริงๆอุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่คุณอ้นเขาบอกผมว่าถ้าในคืนวันนั้นหนึ่งเลยถ้าคุณจอยเขาไม่เมา หมายเหตุนะเขาเมานะฮะคืนวันนั้นแล้วก็ขับรถมาด้วยความเร็วสูง ไม่รู้ไปชนอีท่าไหนก็ไม่รู้เสียชีวิตกระทันหัน แล้วคุณอ้นเขายังบอกผมอีกนะว่าการทำงานของเขาเนี่ยเขากู้ร่างคนมันนับครั้งไม่ถ้วนแล้วแต่สิ่งที่กู้ภัยด้วยกันเขากลัวมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ฟัง คือกลัวที่จะต้องเก็บศพด้วยกันเองเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่กู้ภัยเขาไม่อยากเจอกันครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับถ้าเราเชื่อในเรื่องบุญบาปอะไรพวกนี้นะ ผมคิดว่าคุณจอยเขาน่าจะหมดเวรหมดกรรมหรืออย่างน้อยที่สุดเลยถ้าเสียชีวิตก่อนอายุขัยการที่เพื่อนๆที่ศูนย์หรือว่าทางครอบครัวทำบุญไปให้แล้วคุณจอยเองก็น่าจะไปสู่สุคตินะครับ เพียงแต่ว่าในวันนั้นไอ้ภาพสุดท้ายที่คุณอ้นเห็นเนี่ยมันคือภาพสุดท้ายที่คุณจอยเขาปรากฏให้คุณอ้นเห็นแค่นั้นเองแต่หลังจากนั้นถ้าไปทำบุญไปทำพิธีทางศาสนาตัวผมเองก็ได้แต่หวังว่าคุณจอยน่าจะไปสู่สุคติแล้วก็ไปในทางที่ตัวเขาเองต้องการจะไป แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงในเรื่องราวนี้ของคุณอ้นตัวคุณเองคิดว่าไอ้การที่คุณอ้นเห็นภาพสุดท้ายของคุณจอยแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าคุณจอยต้องการจะปรากฏหรือว่าทำให้คุณอ้นเห็นจริงๆหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ